งานใหญ่ หลวงพ่อรออยู่ข้างหน้า ก่อนผ่าตัด เตรียมงานใหญ่ไว้ นึกว่างานใหญ่คงล่มแล้ว แต่พอมาถึงวันนี้ ไม่ล่มแน่เพราะ แข็งแรงแล้ว งานใหญ่คือ งานคุรุสาสมาธิ สอนพระ โยมเป็นผู้สนับสนุน แต่ว่า เวลาฟังก็ให้พระฟังเท่านั้น เราจะสอนให้พระให้เป็นสมภารให้เป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสทุกเจ้าอาวาสควรจะรู้จัก สมาธิ ควรที่จะสอนคนอื่นได้ ไม่ใช่เป็นเจ้าอาวาสตุ๊กตา เจ้าอาวาสตุ๊กตาก็กินหมากแจ๊บแจ๊บ คุยพูดพูดแป๊ดแป๊ดเสร็จแล้วก็นอน ลุกขึ้นมาก็กินหมากใหม่ อย่างนั้นไม่ได้ ตอนนี้ โลกาภิวัตน์ โลกได้เดินไปไกลแล้ว เราจะย่ำตอกเหมือนเก่ามันไปไม่ได้ พระอาจารย์ของหลวงพ่อทุกองค์ ที่หลวงพ่อไปศึกษา ความรู้ที่ท่านมี ในการศึกษานั้นยังไม่จบป.4 ทั้งนั้น บางองค์ท่านก็เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้ด้วยแต่ว่า ท่านมีคุณธรรมสูง คุณธรรมนี้ช่วย อุดหนุน บำรุง ให้ท่านเป็นผู้ที่น่าสักการะเคารพกราบไหว้ เพราะว่าเมื่อ ท่านได้ มีสมาธิแล้วเนี่ยท่านจะมีการสำรวมกายวาจาใจ ไม่กระเลิกไม่ ทำอะไรต่างๆให้มันเวอร์เขาเรียกว่าเวอร์ เวอร์นั่นคือการทำอะไรให้มันเกินตัว พระควรจะอยู่แค่นี้ก็ไปทำเกินตัว หมายความว่าไปสร้างปัญหาต่างๆ แต่ว่า ท่าน ได้ควบคุมจิตใจของท่าน พระอาจารย์ของหลวงพ่อพระอาจารย์กงมาเจรปุญโญ หลวงพ่อก็ต้องอ่านหนังสือให้ท่านฟังทุกวันเพราะท่านอ่านหนังสือไม่ได้ แต่ทำไมท่านเป็นพระอาจารย์ที่น่าเคารพบูชา หลวงพ่อนี่เคารพบูชาท่านสูงสุดแล้ว เพราะท่านให้ความรู้นี่เรียกว่าหมดเปลือกกัน แล้วก็ญาติโยมต่างๆก็มีความเคารพเลื่อมใส อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงอยากจะให้ ท่านผู้เป็นสมภารทั้งหลาย เจ้าวาดทั้งหลาย ได้มา มีความรู้ในเรื่องของสมาธิ เพราะว่าเรื่องของสมาธินี่เป็นเรื่องของการควบคุมจิตใจของเราให้อยู่ในระดับ เหมือนกันกับเราปรับอุณหภูมิอากาศที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยให้มันอยู่ในระดับ เมื่อปรับอากาศดีแล้วนี่ก็นอนสบายนอนหลับสบายถ้ามันร้อนไปหนาวไปมันก็ไม่ได้ เหมือนกันกับการที่ทำสมาธิให้มีพลังจิตเนี่ย เพื่อที่จะได้ปรับระดับจิตระดับอุณหภูมิ ให้อยู่ในเวลาที่เหมาะสม ดังนั้น หลวงพ่อจึงยอมเสียสละเวลา เพื่อให้เกิดสมภารขึ้นมาให้มีมากที่สุดที่ได้รับ ความรู้จากสมาธิ ครั้งก่อนคุรุสาสมาธิหนึ่ง เรียกว่ารุ่นหนึ่ง มี183องค์ มาจากทั่วทุกทิศ ในคราวนี้เวลานี้ได้สมัครแล้ว400เมื่อครั้งนั้นมัน180คราวนี้400แล้ว โยมทำเล่นไม่ได้ปล่อยให้พระ400อดแล้วหลวงพ่อแย่แล้วทีนี้ ต้องไปใส่บาตรให้ท่านให้พอฉัน ไม่เอามากเราเอาแค่พอฉัน ก็ใช้ได้ หลวงพ่อไปสร้างวัดใหม่เนี่ยหลวงพ่อจะ ทำตรงนั้นให้เป็นป่า วัดที่ เป็นป่าที่สร้างขึ้นเนี่ยมันมีตั้งมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล อย่างวัดแรกของพระพุทธศาสนาในชื่อว่าวัดเวฬุวัน วัดเวฬุวันนี่มันเป็นอุทยานของพระเจ้าพิมพิสารของพระเจ้าแผ่นดิน ที่ มีสร้อยว่าวัดเวฬุวันกาลันทกะนิวาปสถาน ทำไมถึงตั้งชื่ออย่างนั้นเพราะว่า มีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสาร ท่านเสด็จออกคนเดียว แล้วก็ไปที่ป่าแห่งนั้น เวลุแปลว่าไม้ไผ่ สวนไม้ไผ่ที่ไม่ใช่ธรรมชาติสวนไม้ไผ่ที่ปลูกขึ้นมาอย่างงดงาม เรียกว่าเป็นป่าไม้ไผ่ป่าใหญ่อยู่เวลุวัน เมื่อพระองค์ ได้ ไปที่นั่น คือหมายความว่าออกจาก นครราชคฤห์ออกจากเมือง แล้วก็ไปเสด็จประพาส ขณะนั้นมีพวกปฏิวัติ พวกกบฏ ได้เข้ายึดอำนาจ พอดี เขาจะเข้าไป ทำร้ายพระองค์ท่าน พอดีมีกระแต ตัวหนึ่งวิ่งไต่สมุบไปเจ้า เนี่ย ตื่นขึ้นอ้าว ทหารบอกว่าเป็นอย่างนั้นทหารองครักษ์ก็รีบออกมาจัดการปราบพวกกบฏเรียบร้อย ท่านก็เลยให้อภัยทานที่ นี่ที่เวฬุวันเนี่ย ถ้าใครฆ่ากระแตตัวหนึ่งจะถูกประหารชีวิตชั่วโคตร เพราะฉะนั้นไม่มีใครฆ่าได้ กระแตในที่นั้นเพราะว่าตัวเองกระแตนี่มันไปเหยียบจมูกท่าน แล้วทำให้ท่านรอดพ้นจากอันตราย ทีนี้ในเมื่อท่านได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล เลื่อมใสพระพุทธเจ้า ก็จึงได้ ถวายวัดนี้ ถวายสวนอุทยานแห่งนี้ให้เป็นวัด นามว่า เวฬุวันกาลันทกะนิวาปสถาน นิวาสแปลว่าที่อยู่ กาลันทกะแปลว่ากระแต ที่อยู่ของกระแตสวนไม้ไผ่ที่อยู่ของกระแต นะ แล้วพระองค์ก็จำพรรษาอยู่ที่นั่น แล้วก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นที่วัดนี้ก็คือว่า มีพระอรหันต์ 1,250 องค์ ไม่มีบุถุชนสักองค์เดียวนั้นมีแต่พระอรหันต์ล้วน พระอรหันต์นั้นพระอรหันต์จริงไม่ใช่พระอรหันต์ปลอมอย่างทุกวันนี้พระอรหันต์ปลอมกันเยอะ ปลอมไปปลอมมาก็ทำเรื่องวุ่นวาย แต่ว่าครั้งนั้นเป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้ารับรอง และพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นอุปัชฌายะของท่านพระอรหันต์เหล่านั้น 1,250 องค์มาประชุมกัน พระองค์คิดได้ว่า พระอรหันต์ทั้ง 1,250 องค์นี้จะเป็นพยานได้เป็นอย่างดี พระองค์จึงได้วางพุทธธรรมนูญไว้ที่ณที่แห่งนี้ โดยที่พระองค์ทรงตรัส เพียง3 ข้อว่า ไว้ให้โยมธรรมนูญโยมรัฐเป็นพุทธธรรมนูญโยม5 ข้อ คือว่า ไม่ใช่เป็นพุทธธรรมนูญของโยม3 ข้อ ข้อที่1ละบาปละความชั่วข้อที่2ทำความดี ข้อที่3ทำสมาธิ3 อย่างพอแล้วสำหรับ พุทธธรรมนูญของโยม ทีนี้พุทธธรรมนูญของพระท่านให้ไว้7 ข้อ อนุปวโดไม่เป็นผู้มีวาจากล่าวร้ายคนอื่น อนุปคโต ไม่ไปผูกพยาบาทใคร นี่เรื่องของพระ ปาติโมกเขจะสังวโรสำรวมพระปาติโมกข์ พระปาติโมกข์ก็257 227ปาติโมกเขจะสังวโรมัตตัญญุตาจะพัสสมิง ฉันอาหารเพียงวันละมื้อสองมื้ออย่าให้มันเกินนั้น ปันตัญจสยนาสนัง หาที่สงบทำสมาธิในแต่ละวัน ที่จิตเตจะอาโยโคดำเนินวิปัสสนา7 ข้อเป็นพุทธธรรมนูญ แล้วก็แสดงที่นี่ในพรรษาที่17ท่านเขียนไว้ว่า พระพุทธเจ้าจำพรรษาที่17ได้แสดง พุทธธรรมนูญข้อนี้ เราได้ถือปฏิบัติมา พระพุทธศาสนาก็ผ่องใสสะอาด ถ้าหากว่าทำตามพุทธธรรมนูญจริงๆแล้ว ญาติโยมก็สวย ถ้าทำตามพุทธธรรมนูญจริงๆแล้วพระภิกษุสงฆ์ก็สวย น่ากราบน่าไหว้ อุบาสกอุบาสิกาก็อยู่ได้ด้วยความสามัคคี เพราะว่ามีพลังจิตเป็นเครื่องควบคุมจิตใจ นี่ไม่ใช่ว่า หลวงพ่อมาสอนสมาธิ หลวงพ่อมาประดิษฐ์ประดอยสมาธิขึ้นมาเอง โดยไม่มีหลักมีเกณฑ์ หลวงพ่อมีหลักมีเกณฑ์จากพุทธวจนะพุทธบท ที่ออกมาจาก พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ ว่า อธิจิตเตจะอโยโคสำหรับพระสจิตตปริโยทปนังสำหรับโยม ท่านแบ่งไว้ให้เสร็จ ทีนี้พอทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย โยมก็สวยงามอุบาสกอุบาสิกาก็สวยงาม ภิกษุสามเณร ก็สง่างาม น่ากราบน่าไหว้ จะทำนั้นขึ้นมาได้อย่างไร หลวงพ่อคิดแล้วว่า ชีวิตของหลวงพ่อเนี่ย ยังไงมันก็ต้องตายเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละ แต่ว่าในขณะนี้เราก็ขอต่อชีวิต เพื่อที่จะสร้างบุคคลให้มาเป็นเจ้าอาวาส แล้วสร้างพระให้เป็นพระที่ดี เพื่อที่จะเป็นที่ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาต่อไป ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อย มากมายแค่ไหนหลวงพ่อก็จะต้องสู้ เพื่อพระพุทธศาสนาเพราะว่า ชีวิตร่างกายและจิตใจของหลวงพ่อนั้น ได้ เสียสละอุทิศให้แก่พระพุทธศาสนาแล้ว ในวันที่ 22 มีนาคม ปีนี้ 2528 ก็จะมีพระมาไม่ต่ำกว่าคำว่าไม่ต่ำกว่า 400 ที่อาจจะถึง 500 นั่นก็ยังไม่แน่เพราะยังไม่ถึงวัน สุดท้าย ก็เยอะ ถ้าหากว่าท่านเหล่านี้ ได้รับคุรุสาสมาธิที่หลวงพ่อจะแนะนำเนี่ย ก็จะเป็นแนวทางที่ให้ท่านมองเห็นชัดเจนว่า นี่คือสิ่งที่จะทำให้คณะสงฆ์เกิดความสง่างามน่าเคารพกราบไหว้ เพราะฉะนั้น แม้ว่าจะ ลำบากหน่อย ในการที่จะ สร้างวัดป่าขึ้นมาในกลางที่ชุมชน ราคาที่ดินก็แพง สิ่งต่างๆก่อสร้างมาก็แพง แม้ว่า มันจะแพงแค่ไหน เราก็ หลวงพ่อก็จะพยายามทำให้มันสำเร็จ ทีนี้ในการที่สอนเนี่ย ถ้าหากว่าเราสอนแต่ปากเฉยๆอย่างเงี้ยเราไม่ทำตาม มันก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจะได้ สอนเขาด้วยหลวงพ่อก็ต้องทำตามด้วย ถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะทำมาตั้ง หลายสิบปีแล้ว ทำไมจึงไม่หยุดยั้ง หยุดยั้งไม่ได้เพราะว่าเราสอนเขาแต่เราไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่ขลัง เมื่อสอนเขาเราทำมันก็เหนื่อยแต่เหนื่อยมันก็ได้ผล ก็ต้องยอมรับ ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว57ก็ผ่านมาด้วยดี49วัน ที่กำหนดไว้ แล้วก็ ทำไมถึง ไม่ให้โยมเข้าไปเกี่ยวข้อง เพื่อที่จะให้ท่านได้รับความรู้ได้รับสิ่งที่ มันดีมันงามเนี่ยให้เต็มที่ 100% พวกโยมก็สนับสนุนไป แต่ว่าที่ผ่านมาครุสาหนึ่งเนี่ย ญาติโยมก็สนับสนุนเต็มที่ ไม่เคยเห็นโยม มาใส่บาตรตั้ง 4,000 5,000 5,000 นี่มันครึ่งหมื่นนะ มันไม่ใช่น้อยๆเดินจนขาเหยียด คราวนี้ไม่ทราบว่า จะเดินไหวหรือไม่ไหวเดินไม่ไหวเดินได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แต่ว่าก็ต้องเดิน และสถานที่ ก็จะต้องเพิ่มเติม รวมให้เป็นหลายสิบไร่ แล้วก็จะ ทำให้เป็น สถานที่ปฏิบัติอย่างจริงจัง สร้างกุฏิ ธรรมดาโยมก็ไปเห็นแล้ว บอกว่าสร้างกุฏิ20 หลังนะถวาย บอก ไม่ถึงเดือนนะโยมจองหมดเลย20 หลังหลังละ 200,000 โยมก็จองหมดเลย นี่แสดงว่าโยมสนับสนุน เพราะฉะนั้นทางฝ่ายฆราวาสสนับสนุน ทางฝ่ายพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พุทธศาสนาก็เจริญ แล้วก็ อนุชนคือลูกหลานของเรา ที่จะรับต่อพระพุทธศาสนาก็รับของดี ไม่ใช่ว่ารับของเป็นพวกอลัชชีพวกไม่ละอายแก่ ความชั่วเขาเรียกว่าพวกอลัชชี ที่ปลอมแปลงเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้น มันมีเพราะฉะนั้น น้ำดี คือผู้ที่ปฏิบัติดีเนี่ยมันเขาเรียกว่าน้ำดี เราต้องเพิ่มให้มากหลวงพ่อก็ดีใจที่ว่า วัน รุ่นแรกเราได้183องค์ มาสมัคร รุ่นนี้เราได้400องค์แสดงว่าพระก็สนใจขึ้นมามาก หลวงพ่อก็ต้องยอมเสียสละซึ่งยังไงก็ ทำให้สำเร็จให้จงได้ สวัสดี